เมื่อภูมิคุ้มกันและท้องไส้ไม่ดีก็สร้างปัญหาได้ร้อยแปด
เออเดี๋ยวคุยกับนบให้ โอเค โอเค ไม่ลืม ไม่ลืม
เก็บมานานบีแลคทิสจาก Dutchie Bio สูตรใหม่ ด่วนเลย
จากยอดขายปีที่แล้วนะครับ เทียบกับปีนี้เนี่ย ในไตรมาสแรก ปีนี้ดีกว่าแน่นอน ซึ่งส่งผลให้ทางเรา
กลัวอย่างเงี้ย LGG จาก Dutchie Bio สูตรใหม่ นะ
พลอยเลือกที่จะดูแลสุขภาพโดยรวม และทา Dutchie Bio สูตรใหม่ ที่รวมพลังจุลินทรีย์โปรไบโอติก 2 ชนิด LGG จากฟินแลนด์ และ B. lactis จากเดนมาร์กค่ะ คุณก็ดูแลสุขภาพได้นะคะ คลิกเลย